ทุกวันนี้คุณพกเงินออกจากบ้านวันละกี่บาทครับ สามร้อย บาท ห้าร้อย บาท หนึ่งพัน หรือ หนึ่งหมื่น คำตอบคือผิดหมดเลยครับ ทุกวันนี้คนเรามีค่าตัวมีรายได้ที่แบกอยู่บนบ่าจำนวนเงินมหาศาลกว่าที่คิดครับ สมมุติว่าคุณหาเงินได้เดือนละ ห้าหมื่น และคุณมีเวลาหาเงินอีก สามสิบ ปี นั่นหมายถึงคุณแบกเงินไว้อยู่ คือเงินเดือน ห้าหมื่น คูณ สิบสอง เดือน แล้วคูณอีก สามสิบ ปีของช่วงเวลาที่ต้องทำงาน ทั้งหมดเท่ากับ สิบแปด ล้านบาทครับ ใช่แล้วครับ ทุกวันนี้คุณเอาเงิน สิบแปด ล้านบาทออกจากบ้านติดตัวคุณไปด้วย ถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝัน คุณเกิดจากไป เท่ากับว่าคุณเอาเงิน สิบแปด ล้านก้อนนี้จากไปด้วยนะครับ ถ้าคุณยังมีชีวิตอยู่ คุณจะหาเงินมาดูแลครอบครัวได้ดีแน่นอน ทำให้ครอบครัวคุณอยู่ดี มีสุขตลอด สามสิบ ปีนี้ครับ ลูกได้เรียนที่ดีๆ พ่อแม่ไม่ต้องลำบากยามแก่เฒ่า ภรรยาของคุณก็มีเวลาเต็มที่ในการดูแลลูกครับ ไม่ต้องออกไปทำงานหนัก ครอบครัวเข้าถึงการรักษาที่มีคุณภาพ วันนี้คุณออกไปทำงานเท่ากับว่าคุณได้พกเงิน สิบแปด ล้านบาทออกจากบ้านทุกวัน วันนั้นคุณจะได้กลับบ้านหรือไม่ได้กลับบ้านก็ไม่มีใครรู้ครับ ถ้าคุณได้กลับบ้านเงิน สิบแปด ล้านนี้ก็จะเป็นของครอบครัวคุณเหมือนเดิมปกติ แต่ถ้าคุณไม่ได้กลับเงินก้อนนี้จะหายไปตลอดกาล ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นคุณค่าที่แท้จริงของประกันชีวิต เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้เงินก้อนนี้ยังอยู่ครับ หากคลิปนี้ดีฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม